สำหรับเรื่องเปรตในวันนี้ก็จะขอ,อนำมาเปรตประเทศประเภทที่เรียกว่าเป็นปรัตถุปชีวีเปรตแต่ว่าปรัตถุปชีวีเปรตนี้ก็แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันคือป,ประเภทที่มีอารมณ์อย่างหนักก็จะต้องคอยเสวยทุกขเวทนาไปนานจนกว่าจะพบกับคนที่เป็นญาติ และก็ไม่สามารถจะดื่มกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งไ,งได้อย่างนี้เรียกว่าปรัตถุปชีวีเปรตประเภทที่หนักมากสำหรับปรัตถุปชีวีเปรตที่มีประเภทมีกรราเบาใค้จะหมดเปรตประเภทนี้สามารถจะกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองขบรรดาคนละสัตว์ที่ตายแล้ว หรือว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองของบุคคลทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ที่หลั่งไหลออกมาได้เป็นอันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปรัตัตประชีวีเปรตที่มีกรรมเบาที่สุดก็ยังมีทุกขเวทนามากวันนี้ก็อยากขอนำเรื่องราวของปรัตัตประชีวีเปรต จัดว่าเป็นเปรตประเภทที่มีกรรมเหลือน้อยที่สุดแล้วก็พบพระอริยเจ้าคือพระสารีบุตรถ้าเวลาพอก็จะนำมาเปรตท,ที่พบบรรดาท่านบุญบาศกผู้เจริญพระกรรมฐานอย่างพวกเราปฏิบัติกัน <c oughs> มาเล่าให้ฟังอีกสเปรตหนึ่ง เป็นอันว่าเรื่องเปรตนาบายภูมิแล้วก็ของดุญาเพียงแค่วันนี้ว่าเรื่องบายภูมินี้ถ้าจะพูดกันไปถึงสามปีมันก็ไม่จบขอนำมาเล่าไว้เพปยนตัวอย่างเท่านั้นเรื่องนี้ก็ต้องปรารบพระสารีบุตรเพ่งเพ็นอากาสาวกฝ่ายขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกล่าวาว่าในการครั้งหนึ่ง พระสารีบุตรได้เข้าสมาบัติตามแบบฉำบับของพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ท่านได้เห็นเปรตผู้หนึ่งยืนเปลือยกายไม่มีเครื่องโน่หมห่มร่างหน้าตาหน่าเกลียดสูบผอมมีร่างกายสะพรั่งไปได้เส้นเลยเอ็นเห็นเส้นเห็นเอ็นชัด ยิงได้ถามว่าดูก่อนนางเธอนี่มีความสุบผอมมากมีสี่โครงขึ้นมีเส้นเอ็นต่ำเต็มไปหมดไม่อยากจะทราบเธอเป็นใครจรึงมายืนอยู่นาทีนี้นางเปรตนั้นตอบว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีฉันเป็นเปรต เมื่อเข้าถึงทุกติคือยม,มโลกในแก่นรกแล้วแล้วก็อาศัยกรรมชั่วนั้นยังไม่หมดยังไม่สามารถจะไปสู่มนุษย์สโลกได้ต้องผ่านสภาวะความเป็นเปลก่อนเพื่อเทระฟังและจึงถามว่าเธอสร้างกรรมชั่วอะไรไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ความชั่วดีทาที่เธอทำด้กายวาจาใจเป็นอย่างไรเนีย่ยเราอยากจะทราบผลของกรรมนั้นนางเปรก็ตอบว่าข้าแต่พันผู้เจริญขึ้นชื่อว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์นั้นจะมีคนที่เป็นพ่อคนดีแม่คนดีและย,าย่าคนดีที่มีจิตเรื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะพากันชักชวนในฉันว่าจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายเตืคนประเภทนี้ไม่มีไม่เคยมีใครชวนเพราะในกลุ่มของคนพวกฉันนั้นเป็นคนมิชาทิฏฐิไม่นิยมในการบำเพ็ญกุศลมีทานบาบรมีเป็นต้นเจนั้นเมื่อฉันตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเปรตแก้ผ้ามีความหิว มีความกระหายเบียดเบียนตลอดเวลานี่ถูกทรมานเช่นนี้หลังจากเกิดจะมาจากนรกแล้วก็ามาเป็นเปรตถูกทรมานเช่นนี้อยู่ห้าปีเสร็จแล้วนี่กล่าวมนี่ก็เป็นผลของกรรมที่ดิฉันทำไว้ในชาติก่อนที่ไม่ได้มีจิตเริ่มใส ในบรรดาท่านผู้มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีนุภาพมากเช่นท่านขอท่านผู้ทรงความเป็นใหญ่จะได้โปรดอดีอนุเคราะห์ดิฉันด้วยเถิดขอท่านจงให้ทานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจงอุทิศกุศลกุศลให้ฉันบ้างขอท่านจงเปลื้องดิฉันจากความทุกนี้ด้วยเถิด นี่ฟังแล้วก็จำให้ดีเรดเขาไม่ได้บอกว่าให้แก่เขาเขาให้ประสารีบุตรให้ทานแล้วก็แบ่งอุทิศโสนให้แก่เขาสำหรับท่านพระสารีบุตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอราหันต์ทั้งหมดก็มีใจเมตตาปราณีเป็นปกติอยู่แล้วพอรับคำสอนของ์สมเด็จพระบัทีปแก้วมาเป็นอย่างดี ยังได้รับคําว่าจะสงเคราะห์แล้วต่อมาเวลาเช้าหลังจากบิณบาตเสร็จมาถึงที่ฉันพระตาหารเวลานั่งข้าวปลาก็หายากพระมีความเป็นอยู่แบบลำบากไม่มีความสุขสบายเหมือนพระสมัยปัจจุบันเช่นวัดเราข้าวได้มาบางวันก็พอฉันบางวันก็ไม่พอฉัน ท่านก็พยายามจึงได้ถวายข้าวประมาณหนึ่งคำกับผ้าประมาณมีพื้นหนึ่งประมาณเท่าฝ่ามือกับน้ำมีขันหนึ่งแก่บรรดาพิสุรูปหนึ่งแล้วกุทิสนกุศลให้กน,นางเปรตนั้นพอท่านภาสารีบุตรเทระอุทิสนกุศลให้ข้าวน้ำ และเครื่องหน่งหมก็บังเกิดขึ้นทันทีแกบรรดาน,นางเปรตนั้นร่างกายของนางเปรตนั้นก็เลิกจากความเป็นเปรตเป็นร่างกายที่บริสุทธิ์เป็นเทพปริดามีผ้านุ่งผ้าห่มอันเป็นทิพย์มีความสะอาดมีค่ายิ่งกว่าผ้านในแคว้งกาสี คำว่าผ้าในแฟงกาสีสมัยนั้นก็ถือว่าผ้าที่นั่นมีราคาสูงสุดเป็นผ้าดีที่สุดเป็งกล่าวว่านางเมียพรนวิจิตรงดงามมากแล้วก็เข้าไปหาท่านประสารีบุตรนี่เป็นอันฟังให้ดีนะว่าท่านพูดบำเพ็ญกุศลให้นั่นท่านเป็นพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทำผลนิดเดียวทำกุศลนิดเดียวย่อมมีอาอนิสงส์ใหญ่เพราะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีบาปติดตัวมากทำบุญแล้วบาปมันหนักบุญก็เลยมีกำลังน้อยไปหน่อยนางเข้าไปหาพระสารีบุตรแสดงการความสวยงามปรากฏชัดมีร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่างเพราะเป็นนางเทพธิดา พระสารีบุตรเห็นเข้าก็แปลกใจยังไน้ถามว่าดูก่อนนางเทพธิดาเธอมีวันณะงามอย่างยิ่งส่องแสงสว่างไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจจินดวงดาวประกายฟึกเธอมีวันณะเช่นนี้เพราะอาศัยผลกรรมความดีอะไรเป็นผล แล้ก็วิมานของเจ้านี้มีสำเร็จแล้วปดีแก้วหลายบริการมีพวกสมบัติอันอย่างยิ่งมีมากมายเป็นที่รักน่าชื่นน่าชอบใจเพราะอาศัยกรรมอะไรของเธอดูก่อนนางเทพธิดาเธอผู้มีอนุภาพมากเราขอถามเธอเธอเกิดในมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ รู้จึงได้มีอนุภาพอันรุ่งเรืองและมิทรสมสีสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศเพราะผลกรรมที่เป็นกุศลอะไรนี่เป็นอันว่าคืนก่อนภาษารี่บุตรเห็นเธอในสภาพเปรตตอนเช้าท่านได้ให้ได้แค้ข้าวนหนึ่งคำแล้วก็น้ำหนึ่งขันผ้าหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งคืบอุทิศส่วนกุศลให้เธอเธอเมียนิสงทั้งอย่างนี้ นี่ต่อไปว่านางเทพธินดาเนี่ยก็ตอบว่าท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญเมื่อก่อนนี้ดิฉันเป็นเปรตเม่คุณเจ้าผู้เป็นมุน,นีคือมีความรู้มีความกรุณานในโลกเห็นดิฉันสูบผอมถูกความหิวแผดเผาเปลือยกายมีหนังแตกเป็นริว้วเป็นรอยเสวยทุกขเวทนา ได้ให้ข้าวคำหนึ่งผ้าประมาณเท่าฝ่ามือผือนหนึ่งน้ำขันหนึ่งแกบิสุขแล้วที่ส่วนกุศลให้แก่ดิฉันผลที่ท่านได้กรุณาให้ข้าวคำหนึ่งนั่นที่พระคุณเจ้าให้แล้วดิฉันเป็นผู้ประกอบนึกด้วยก,ยกามที่น่าปรารถนาคำว่ากามนี่แปลว่าความใกล่นะจะเป็นนึกถึงเรื่องอื่นเข้า ท่านผู้ประ,ประกอบบพริกดรามที่นุกา่าความคข้ที่น่าปราตนาคือมีพวกสมียะบริโภคอาหาร,ร,าหารมีข้าวมีรสหลายอย่างเรียกว่ามีรสเป็นพันพันอย่างเรียกว่าเหมือนกับกินข้าวมาแล้วเป็นพันพันปีแต่ความจริงนางเทพธิดาเนี่ยเขาไม่ได้กินมันมามีความอิ่ม เหมือนกับคนที่มีการกินข้าวสะสมเข้าแล้วเป็นพันพันปีแล้วข้าวอยู่ในร่างกายอิ่มขนาดนั้นขอเพื่อคุณท่านจงดูผลแห่งการที่ให้ภาพประม,มันฝ่ามือที่ที่ฉันได้รับนี้เถิดในตอนต้นเขาบอกว่าที่เขามีร่างกายสวยงามเมียร่างกายอิ่มเอ,อิบเมื่อกินอาหารเป็นพันพันปีเพราะข้าวคำเดียวที่พระสาริบุตรให้ นี่ต่อไปเขาบอกถึงอาน,นิสงส์ที่ภาษารี่บทได้ถวายผ้าประมาณหนึ่งคืบกับพระก็ว่ระมาเขาบอกว่าผ้าที่ท่านถวายประมาณหนึ่งคืบที่ไดุ้ทิศท่ี่สุศสนฉันรับแล้วมีอานิสงส์อย่างนี้คือผ้าในแว่นแคว้งของพระเจ้านันทราชมีประมาณเท่าใดผ้านุ่งผ้าห่มของที่ฉันมีมากกว่านั้นอีก คือมีผ้าไหมผ้าขนสัตว์ผ้าปานผ้าใยผ้าแม้ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งกว้างทั้งยาวมีราคามีค่ามากห้ออยู่ในอากาศดีฉันเลือกเอาแต่ผืนที่พอใจมันนุ่มหอมขอพระคุณท่านจงดูผลเนื่องการให้ข้าว แล้วต่อไปเ็าบอกว่าขอพระคุณท่านจงดูผลในการให้น้ําขันหนึ่งที่ดิฉันยันได้รับอยู่ขนาดนี้นี่เมก,กีเขาบอกว่าที่ก็มีผ้าเยอะแยะเป็นผ้าทิพนี่ที่พูดว่าผ้าคุณสัตว์ผ้าอะไรนี่เป็นผ้าทิพทั้งหมดเพราะว่าพระสารีบุตรถวายทานแก่พระองค์นั้นได้ผ้าหนึ่งคืบแล้วต่อไปเขาบอกว่าจงดูผลที่พระคุณเจ้าถวายน้ำหนึ่งขันแกพระรูปนั้น อุทีส่ส่วนกุศลให้แก่ดีฉันดิฉันได้รับอานิสงส์อย่างนี้แล้วก็ชี้ให้ดูว่าสะโปครณีสี่เหลี่ยมลึกอันบุญที่สร้างไว้แล้วดีดีมีน้ำใสมีท่าราบเรียบมีน้ำเย็นมีกลิ่นหอมหาสิ่งเปรียบเทียบไม่ได้หมายว่าหอมชื่นใจเหลือเกินจะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันมาเปรียบเทียบไม่ได้ แล้วก็ดาดาดไปได้ดอกบัวคือปฐุมชาติด้านดอกอุบลเต็ไมไปด้วยน้ำอันดาดาดไปได้วยเกสรบัวนี่ฉันปราศจากภัยรื่นรมชื่นใจบันเทิงใจข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญนี่ฉันมานี่ก็เพื่อจะไหวพระคุณเจ้าผู้เป็นปราชญ์ด้วยความที่พระคุณเจ้านี่มีความกรุกรณาแก่ฉัน นี่ฟังไว้วก็จำว่าํำหรับการบำเพ็ญกุศลให้เปรตเขาต้องทำบุญแบบนี้ได้วความจริงอยากจะได้แต่สามเรื่องจะได้และไม่ได้ก็ไม่ทราบเวลาไม่ค่อยจะมีนักจบกันแค่นี้ต่อไปก็อีกเปรตหนึ่งท่านภาษารีบที่เห็นเปรตผู้ผอมโซมีแต่ซี่โครงท่านผู้นเ,เป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างหน้าเกลียดสูผอม มีตัวสะพั่งบปรเตเซนเองคือพร้อมท่านถามว่าเธอเป็นใครมายืนอยู่ที่นี่ทำไมนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันเป็นมารดาของท่านคือได้ชาติไกลไปแล้วนานดิฉันได้เข้าถึงความเป็นเปรตที่เพียบพร้อมด้วยความหิวและความกระหาย เมื่อถูกความหิวครอบงำแล้วก็กินน้ำลายบ้างกินน้ำมูกบ้างกินเสมหะคือสเลดท,ที่เขาถมทิ้งบ้างนี่เรียกว่าเป็นเปรตที่อย่างดีแล้วยังพอกินได้และกินมันเหลวแห่งซากศพที่เขาเผาที่เชิญแต่ก่อนกินโอยหิตของหญิงทั้งหลายที่คลอดบุตรและโลหิตแห่งวรุดทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าและีรษะ ที่เป็นแผลหรือว่าโลหิตที่เขเป็นแผลที่ไหลมากินเนื้อกินเอ็นและข้อมือข้อเท้าเป็นต้นของหญิงของชายและหญิงที่ตายแล้วกินน้องกินเลือดกินกินนองกินเลือดแห่งสัตว์ทั้งหลายที่มนุษย์ทั้งหลายเขาเลี้ยงเพราะว่าไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัยเวลานอนก็เป็นนอนบนเตียงของบุคคลผู้ตาย ซึ่งเขาไว้ทิ้งไว้ในบัชาท่านเป็นแม่เปรคนนีเ้นคคเคยเป็นแม่ภาษาดิบุตรมาในสมัยประมาณพันชาตินางกล่าวว่าลูกเอ๋ยขอลูกจะให้ทานให้ทานแล้วอุทิศส,ส่วนกุศลผลบุญมาให้แม่บ้างแม่จะได้มีความถูกสุขจะได้พ้นจากการหิวและการกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนองสักทีหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรมีจิตอนุเคราะห์ได้ฟังคําของมารดานี่จําให้ดีในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทว่านางเปรตที่เขาขอเนี่ยเขาไม่ได้ขอให้ให้แกเขาโดยตรงว่าทําบุญอะไรก็ตามทําแล้วทิศส่งกุศลให้จเจ้าอีสักเรื่องหนึ่งเขาไม่ไหวท่านพระสารีบุตร มีจิตอานุเคราะห์มารดาได้ฟังคำข้งมารดาแล้วจึงปรึกษากับท่านโมคคัลลานะเทระและพระอนุรุตและท่านพระกัปปินะร่วมกันแล้วสร้างกุฏิขึ้นสี่หลังในทิศท้งสี่และถวถวายกุฏิเหล่านั้นเป็นของสงและให้ข้าวให้น้ำแก่สงอุทิศสงุนสลนให้แก่มารดา ขณะที่ที่ส่วนกุศลน,นั่นเองข้าวและน้ําและผ้าก็บังเกิดเป็นจากผลแห่งความดีที่พระาษานีบุตรทำแล้วภายหลังนางมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดเป็นร่างกายเป็นทิพย์เป็นนางเทพพิธิดานุ่งห่มผ้ามีค่ายิ่งกว่าผ้าแค่แฟงกาสีว่าดับไปด้วยอาพรนวิจิตเข้าไปหาท่านประมหาโมกคลานะ ท่านพระโคะุคธาลนัยงถามว่าดูก่อนนางเทพปิดาท่านมีวันะงอกงามยิ่งนักวันะแปลว่าผิวพรรณ่องสว่างสวัยไปทั่วทุกทิศสถิตยอยู่ดุจเจนดาประกายพึกท่านมีวันะนเช่นนี้เพราะกรรมอะไรเพราะผลที่สำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้ก็เพราะอาัยกรรมอะไร แล้วโพคา่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักแห่งใจย่อมมันเกิดเกิดท่านเพราะอาศัยกรรมอะไรโดนก่อนนางเทพดดาผู้มีอนุภาพมากอาตอมาขอถามเมื่อท่านเป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้อนหนึ่งท่านมีอนุภาพรุ่งเรืองถ้ามีรัศมีกายสว่างสวัยไปทุกทิศอย่างนี้เพราะบุญอะไร นางเทพินดาตอบว่าเมื่อก่อนที่ฉันเป็นมารดาของท่านภาษาดิบุตรในชาติก่อนโน้นถอยหลังไปประมาณพันชาติไม่ได้ทําความดีไปเกิดเป็นเปรตเพียบพร้อม,มด้วยความหิวและความกระหายเมื่อถูกความหิวครอบงําแล้วจึงกินน้ําลายน้ำมูมเสมหะที่เขาถมทิ้งแล้วได้กินมันเหลวแห่งซ่าศพที่เขาเผาอยู่บนเชิงตะกอน กินโอยหิตของหญิงที่คลอดบุตรและโลยหิตแห่งบุรุษทั้งหลายที่ถูกตัดมือตัดเท้าหรือศีรษะหรือที่เป็นแผลกินเนื้อเอ็นข้อมือและข้อเท้าของชายและหญิงได้กินหนองได้กินเลือดเขาสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วและของมนุษย์ดีฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยนอนบนเตียงคนตายที่เขาทิ้งไว้ในปา่าช้า ทีฉันเป็นผู้มีภัยแต่ไหนไหนบันเทิงไหนไหนบันเทิงอยู่ก็เพราะว่าทายของท่านภาษาิบุตรข่าแต่ท่านผู้เจริญที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาไหว้ภาษาิบุตรผู้เป็นปรารผู้มีความอนุเคราะห์เรื่องนี้เห็นจะไม่ต้ออธิบายฟังแล้วก็จําไว้ก็แล้วกัน,กนว่าพระอริยะเจ้าเนี่ยทำบุญนิดเดียวเมนีสงใหญ่เยรีบรัด ขอตัดเอาเรื่องของเปรตอีสเตเปรตหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบเอามาเล่าสู่กันฟังหรือว่าครั้นี้เป็นเรื่องของคนอย่างพวกเราเราที่ได้ทิพย์จุยานหรือก็ได้ฌานได้มัน,น้าเอา,เอาได้เลยว่าได้อุปจาระสมาธิก็แล้วกันจิวันนันธาพเพราะเกวตวันนันธาเปตวัตถุ เรื่องทั้งหมดนี้มาในพระสุตันนิปิตสุตันตบิโกขุทตะกัิกายเปรตวัตถุไต้กล่าวว่านันทเสนอมบาสกนั่งกรรมาฐานทำสมาธิจิตก็ถึงอุปจาระสมาธิอย่างพวกเราทำกันได้เห็นนางเปรตมีผิวดำมีร่างกายน่ากรีดตัวครุขระน่ากลัวมีตาเหลืองเขี้ยวงอกออก เหมือนหมูถามว่าเราไม่เข้าใจว่าท่านเป็นใครนางตอบว่าข้าแต่ท่านนันดเสนเมื่อก่อนฉันชื่อนันทาเป็นพญาของท่านได้ทํากรรมมลาวกไว้จริงจากโลกนี้ไปไปสู่โลกเปรตท่านนันดเสนถามว่าเธอทํากรรมชั่วอะไรไว้ได้วยกายวาจาใจจึงมีผลอย่างนี้ นางตอบว่าเมื่อก่อนนี้ฉันเป็นหญิงดุร้ายหยาบคายไม่เคารพในท่านพูดคําชั่วหยาบแก่ท่านเมื่อจากท่านไปจึงไม่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ท่านนันเดลเสนยังถามว่าเอาละเราจะให้ผ้านุ่งกับน,นางนี่แก้ผ้ายืนว่าไม่เป็นเรื่องล็อกเสื้อก็ไม่ใส่ผ้าก็ไม่นุ่งไม่ไหวเดี๋ยวฉันจะให้ผ้านุ่งแก่เธอ ขอเธอจงนุ่งผ้านี้แล้วก็จงเราจะนำเธอไปสู่เรือนไปเรือนแล้วจะได้ผ้าจะให้ข้าวให้น้ำจะได้มีความสุขจะได้ชมบุตรและลูกสะพ้ยคุ้นเธอมีหมายความเป็นเมียชาตินั่นเองนางเปก็ตอบว,ว่าผ้านั้นท่านจะให้ในมือของฉันด้วยมือของท่านก็ย่อมไม่สำเร็จประโยชน์แก่ฉัน ถ้าหากว่าท่านจะเลี้ยงจะทรงเคราะห์ฉันจริงๆแล้วก็ทําแบบนี้นะขอท่านจงเลี้ยงดูพิสุทันหลายผู้สมบ,บูรณ์บริสีณผู้ปราศจากราคะคือไม่มีความกำหนัดกินดีในเพศเป็นผู้สูตรคือทรงความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเลี้ยงพระทั้งหลายเหล่านั้นให้อิ่มน้ำสํำราญแล้วให้ข้าวให้น้ำ ในอุอทิศส,ส่วนกุศลไปให้ฉันเมื่อท่านทําอย่างนี้ฉันจะมีความสุขนี่ญาติโยมจําให้ดีนะอย่าไปเผากระดาษส่งไปให้เผาตึกกระดาษเผารถกระดาษเผาแบงกระดาษผีไม่เอาเราไอ้กระดาษประเภเผาเนนะ่ะเขาต้องให้กันแบบนี้หรือเวลาสั่นที่เล่าลัดลัดก็เป็นอันได้ความว่าขอตัดความไปเลย ท่านนันดาเสงก็ปฏิบัติตามนั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคือถาวายแก่พระอรหันต์ในสมัยนั้นพระอรหันต์มีอยู่เพราะเป็นสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมครูยังทรงพระชนมชีพในที่สุดทําเสร็จแล้วท่านนันดาเสงก็ทิศส่วุสุนนั้นให้แก่นางเปรตผู้เป็นปัญญาเมื่อนางเปรตผู้เป็นปัญญาได้รับโมทนาแล้วก็มีร่างกายประกอบวิทิี มีความสวยสดงดงามมีเครื่องประดับอันเปรติมีแสงสว่างแจากกายมีวิมานเป็นที่อยู่มีสาอุกรณีเป็นที่เล่นมีความสุขสบายมากจึงปรากฏกายให้นันดาเสนทราบในคืนหลังท่านนันดเสนผู้เป็นสามีเหงก็ตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครยิงถามว่าแม่เทพิดาเธอเป็นใคร นางก็ตอบว่าท่านนันทเสนฉันเป็นพญญาของท่านที่เป็นนางเปรตเมื่อคืนนี้ยังไงจําไม่ได้หรือนี่แล้วก็ท่านได้บำเพ็ญกุศลให้ฉันที่ฉันมาขอท่านท่านบอกว่าจะเอาข้าวให้กินยาผ้าให้นุ่งฉันบอกว่านั่นมันไม่สําเร็จประโยชน์แก่ฉันแต่จะให้สําเร็จประโยชน์ให้ท่านถวายข้าวปลาหารแก่บรรดาพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ผู้มีจิตปราศจากราคะนี่หมายว่าตั้งแต่พระนาคามีขึ้นไปแต่ว่าท่านนำไปถวายแกบ่บรรดาพระหลานทั้งหลายอาน,นิสงส์ยิ่งมากอย่างนี้อาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นนวันนางเปรกก็มีความสุขเวลามันก็หมดพอดีพูดไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็เลยเวลาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนายรับฟังแล้วก็ทั้งจดทั้งจำ นำมาไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติทําจิตขังนตนให้เข้าสมาธิอย่างเร็วที่สุดก็เหมือนนันทเสงก็แล้วกันสามารถจะสัมผัสกับผีกับเทวดาได้เท่านี้ก็พออะไะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต่อทานี้ไปขอจยุยุติขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปูนผล,ลจงมีแดบรรดา่ันพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี